มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันนะครับ ในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนหน้านี้เราอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่วางขายในประเทศไทย และมีการเปิดเปิดตัวไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยไปพูดถึงโทรศัพท์มือถือในอนาคตกันบ้าง ปลายปีนี้แหละเราอาจจะได้เห็นรุ่นนี้ครับ นั่นคือ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ ล่าสุดมีการหลุดสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวออกมา คาดว่าจะมาพร้อมกับแรมสูงที่ สิบหกกิก สแกนนิ้วมือแบบ ทรี ดี Sonic Max แล้วก็ยังมีแบตเตอรี่ที่สูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วย มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งได้เห็นข่าวหลุดเกี่ยวกับสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ออกมาหมาดๆเลย โทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปนะครับที่อาจจะมีหน้าจอใหญ่สุดที่ หกจุดแปดเจ็ด นิ้ว แถมยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี แอล ที พี โอ ด้วย ที่จะทำให้จอกินไฟน้อยลง ซึ่งปกติแล้วจอ Samsung ช่วงนี้นะครับกินไฟเยอะกว่าเดิมเยอะ และล่าสุดก็ได้มีแหล่งข่าวมาเพิ่มเติมนะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบสแกนนิ้วแบบใหม่ และยังมีขนาดแรมแล้วก็แบตเตอรี่ออกมาเพิ่มเติมด้วยครับสำหรับข้อมูลสเปคที่หลุดออกมาในคราวนี้ยังคงมาจากคนเดิม Ross Young นะครับ ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับช่องทีวีช่องหนึ่งนะครับใน YouTube เอาไว้ เขาเนี่ยได้บอกว่า Galaxy Note ยี่สิบ และ Galaxy Note ยี่สิบ Plus จะใช้ชิปเซ็ตสแกนนิ้วมือแบบใหม่ที่เรียกว่า ทรี ดี Sonic Max จาก Qualcomm ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยเซ็นเซอร์ดังกล่าวนะครับจะใช้ระบบเสียงแบบ Sonic ในการสแกนลายนิ้วมือ มีพื้นฐานในการสแกนนิ้วเนี่ยมากยิ่งขึ้นถึง สิบเจ็ด เท่า มีความแม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิมด้วย นอกจากนี้ยังสามารถสแกนนิ้วมือพร้อมกันได้ถึง สอง นิ้ว เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น และจากการที่ Samsung นะครับได้เพิ่มจำนวนการผลิต RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ให้มีขนาดมากขึ้นที่ สิบหก กิกสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้มีการคาดการณ์ว่า Galaxy Note ยี่สิบ Series นั้นอาจจะได้ใช้ RAM สิบหก กิกเป็นอย่างต่ำ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบ่งเป็น สอง อัน คาดว่าจะอยู่ในช่วงระหว่าง สี่พัน ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์อย่างแน่นอน นอกจากนี้ผู้ให้สัมภาษณ์เนี่ยยังพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Galaxy Note ยี่สิบ ทั้ง สอง รุ่นจะมีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์พร้อมเทคโนโลยี แอล ที พี โอ แต่ล่าสุดนะครับเขาได้ข้อมูลใหม่ว่า Galaxy Note ยี่สิบ รุ่นปกติเนี่ยจะมี refresh rate เพียงแค่ หกสิบ เฮิรตซ์เท่านั้น และจะใช้หน้าจอแสดงผลเป็น แอล ที พี เอส แทน เนื่องจากเทคโนโลยี แอล ที พี โอ ยังมีราคาที่สูงอยู่ จึงต้องเก็บไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือระดับพรีเมียมก่อน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเขาได้บอกว่าก่อนจะเป็นแบบ แอล ที พี เอส ก็สามารถใช้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้เหมือนกันแต่มันจะกินพลังงานมากเกินไปนั่นเอง ส่วนขนาดหน้าจอของ Galaxy Note ยี่สิบ เนี่ยยังคงมีสเปคอยู่ประมาณเดิมอยู่ที่ หกจุดสี่สอง นิ้ว และถ้าเป็นรุ่น Plus จะอยู่ที่ หกจุดแปดเจ็ด นิ้ว ยังคงใช้หน้าจอบน Infinity O Display มีการเจาะรูวางกล้องเซลฟี่กล้องหน้าไว้บนหน้าจอ คาดว่า Samsung น่าจะเปิดตัวซีรีส์ Galaxy Note ยี่สิบ ในช่วงเวลาเดิมครับ หรือประมาณช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปี ซึ่งไม่แน่ใจว่าภายในงานเนี่ยเราอาจจะได้เห็น Galaxy Fold สอง เปิดตัวไปพร้อมๆกันด้วยหรือเปล่า และน่าจะวางขายในช่วงปลายเดือนนั่นเองครับ แต่อย่างช้าน่าจะเป็นเดือนกันยายนประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนสนใจนะครับ ที่จะทำตลาดในช่วงเดือนกันยายนหรือช่วงสิงหาคมในปีนี้ครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ เขาบอกว่า Huawei เนี่ยไม่ได้ไปต่อหลังจากที่สหรัฐมีคำสั่งแบนยาวนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีหน้า เป็นเวลาเกือบปีนะครับที่ Huawei ถูกสหรัฐแบนไม่ให้ทำการค้าขายกับบริษัทต่างๆ สัญชาติอเมริกา รวมถึงการถูกระงับไม่ให้ใช้ Google Mobile Service ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นว่ามีการผ่อนปรนในบางส่วนอยู่บ้างแล้ว แต่ล่าสุดก็มีการสั่งจากประธานาธิบดีทรัมป์นะครับให้มีการแบน Huawei ยาวขึ้นไปอีกหนึ่งปี ช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับแม้ว่า Huawei จะถูกแบนแต่ก็ยังคงมีหลายๆบริษัทในสหรัฐนะครับได้รับใบอนุญาตชั่วคราวให้ทำการค้ากับ Huawei อยู่ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นใบอนุญาตเหล่านั้นนะครับก็จะมีการหมดอายุในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะได้รับการต่ออายุในอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะโดนแบนต่อไปอีกนะครับแต่ก็มีข่าวว่า Huawei เนี่ยได้ทุ่มเงินอีกหลายพันดอลลาร์ในการเร่งพัฒนา Huawei Mobile Service ของตัวเอง และสร้างระบบนิเวศของตัวเอง เพื่อให้สามารถใช้งานทดแทน Google Mobile Service ได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงเดินหน้าบุกตลาดยุโรปนะครับซึ่งดูแนวโน้มแล้วเนี่ยก็เป็นที่น่าพอใจ ส่วนยอดขายในตลาดประเทศจีนก็ยังคงไปได้ด้วยดีอยู่ งานนี้เนี่ยเราคงต้องมาจับตาดูกันยาวๆนะครับว่า Huawei เนี่ยจะสามารถที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือเปล่า ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับและทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดูดีๆแล้วคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย